บอกคือเราจะแบ่งออกเป็น2รอบนะครับ
ค่ะ
2รอบนะครับ
ค่ะ
3นะฮะ3คนนะฮะที่สามารถวิ่งได้เร็วที่สุดในแต่ละรอบนะฮะก็จะได้รางวัลได้เหรียญไป
คุณเลโอคุณเจนนี่คุณป๋อมแปมคุณดูหลานๆของเรานี่คือคลักมากแต่ว่ามีหนึ่งหลานหนู
ค่ะ
ใช่
หนึ่งหลาน สำรวย
หลานคนไหนอ๋อสำรวยเหรอ
ยังไงหนูจะวิ่งทันเหรอลูกยังไง
แต่สำรวยต้องมีคนมาเข็นหรือเปล่า
ทันวันนี้ทัน
ฮะ
ใช่
มีตัวช่วยพิเศษ
ไหนอ่ะ
ไปต่างๆไปช่วยพ่อ
คุณ คุณซางฮะคุณไปดูลูกคุณหน่อย
ได้เลย
คือ สำรวยตอนนี้คือน้องช้าหน่อย
จ้า
ช้านิดหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวต้องมีตัวช่วยพิเศษนะฮะ
ไปบูทหน่อยไป
ช่วยน้องว่าไปไหมลูก นี่จะได้สู้คนอื่นเขาได้ ไหนไหนกล้องอยู่ไหน นี่เติมพลังก่อนลูกเติม
เดี๋ยวให้ต่างๆพ่อเขาเติมพลังให้กับสำรวย
บอกเลยว่าทีนี้สู้คนอื่นได้แน่นอนไหนลองวิ่งนี่ลองวิ่ง เออ อุ้ยเอาจริงนะ
เฮ้ย พอเติมพลังแล้ว boost เลย boost เลยตอนนี้
ถูกต้อง
เติมพลังขึ้นมา
วิ่ง เอาจริงนะภูมิใจมากตั้งแต่ลูกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นลูกวิ่งวันนี้แหละ
วันนี้แหละ วันนี้แหละ
วันนี้แหละลูกผมจะไม่แพ้ใครแล้ว
รวมพลังครอบครัวรวมพลังรวมพลังกันรวมพลังกัน
เอามา สามด้วย
นะฮะเราจะเห็นสำรวยนะครับเคลื่อนที่เร็วที่สุดชีวิต
ค่ะ
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
วันนี้แหละนะคะอ้าวกอดลูกแล้วพ่อไม่กอดกันหน่อยเหรอ กอดลูกแล้วพ่อไม่กอดกันหน่อยเหรอ
ลูกเขากอดกันอยากเห็นพ่อกอดกันบ้างอะครับ
ฟินว่ะ
นะฮะ โอเคเอาล่ะอย่างที่บอกนะครับ2รอบนะครับตอนนี้นะฮะนักกีฬานะครับรอบที่1เนี่ยจะประจำที่อยู่ทางด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยดีกว่าว่ารอบแรกมีใครลงแข่งบ้างนะครับ
ค่ะในรอบแรกนะคะมี โมโม่นีออนนาเวสลีย์เมตาน้องกุ้งลูกคุณหนูโพก้าสังอโวเชียนสำรวยเอนนี่เซรีโดเมียใจดีและเปาดี
เอาละฮะ อย่าลืมนะหลานๆนะวิ่งมาจนถึงจุดตรงนี้หลังจากนั้นหลานๆต้องกลับตัวเพื่อไปเข้าเส้นชัย
ค่ะ
นะ3คนที่เข้าเส้นชัยได้เร็วที่สุดจะได้รับเหรียญรางวัลนั่นเองนะครับ
รับเหรียญ
ค่ะ
พ่อของหลานจะไปยืนเชียร์ก็รออยู่ตรงเส้นชัยเลย
นะไม่รู้ว่านะฮะพ่อๆนะครับป้าๆนะฮะทั้งหลายนะครับอยู่ที่ไหนกันบ้างตอนนี้มาเชียร์ลูก
มาไหมมา อยากมาเชียร์ไหมอยากมาเชียร์ไหมลูกมา
แต่พ่อไม่ต้องวิ่งตามนะคะ
เฮ้ยอะไรฮะ
มาเชียร์ลูกมา
อ๋อมาแล้วนะคะหมอจิมนะคะ
ไปน้องโอ๊ตมาเชียร์ลูกหนูหน่อย
เอมี่บอลนี่ก็มานะ
แม่นี่มาแล้ว
มาที่จุดกลับตัวเลยมาที่จุดกลับตัวเลย
นักกีฬา เข้าที่
เตรียมตัวมาป๊าป๊ามา
แป๊บ นึงมีคน
ระวังระวังนะน้องต้องกลับตัวนะน้องต้องกลับตัวนะ
เราต้อง
เว้นระยะให้น้องด้วยนะ
ต้องกลับตัวเราต้องถอยมาลูก มาร์คถอยมาลูกเขาต้องกลับตัว
ยายโพก้าไปไหนอะ ยายซาง
เอาสั่งไปไหนอะ
เอายายสังหาย ช่วยด้วย
นักกีฬา เข้าที่
สั่งยืดแล้วปวดนะ
ใช่
เดี๋ยวตั้งแข่งรอบสองเดี๋ยวตั้งแข่ง
ระวัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
เอาลูกคนนำมาแล้ว
เร็วระวังระวัง ไอ้นี่ระวังไป ไปคุณดู
โมโมเปาดี
เชียร์ไปเชียร์เชียร์ไปโอ้เชียร์ไป
แล้วเอาจะเอาเสาเลยทำไม
เมื่อกี้นะครับ คนที่เข้าใจเป็นคนแรกนะครับลีโอน่า ตามมาด้วยโมโม และเปาดี ลีโอน่าไวมาก
หลาย
นายนี้อยู่ไหนนายนี้
หลายคนว่าไม่ต้องกลับตัวต้องกลับตัวด้วยนะอโวเชียนเข้ามาปุ๊บรอดีใจเจอพ่อดีใจไม่กลับตัว
แล้วก็จะกลับจะหยิบเสากลับไปด้วยแต่ไม่ต้องนะจ๊ะ
โอ้โห
ลูกคนหนูถ้าไม่ลื่นล้มเข้าหนึ่งนะคุณโอ๊ต
เสียดายมากลูกคุณหนู แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวพ่อ
เออ
ตัวให้
นะคุณเตฮะ ผมก็สั่งเป็นตะคริวฮะ
คือครับตอนนี้กินเกลืออยู่ครับ
จะได้หายเหรอ
กินเกลือป่ะ